เก็บครบ เก็บครบ สวัสดีครับกับลาเลเจอร์ ไอดีหัดเป็นไก่นะครับ เปิดต่อนะครับ ไอดีหลักเปิดไปแล้ว สามเต้าทุกอย่างหาเกียร์เหมือนกัน วีซ่าจากเฟรนพอยต์ภาพสวยดีนะ น่าเซฟจัง รางวัล1+1ก็เปิดไปแล้ว เอ้ยเล่นไปแล้วครับ ไม่ออกเลย เปิด ตะเกียร์แล้วกันครับ เรนเจอร์มีเอสแล้วก็น่าจะพอใจแล้ว อ่านก็ไม่ต้องก็ได้ ที่แต่ที่พอนะ ดูเกียร์ก่อนที่ว่างเยอะป่ะ5 รอบแล้วกัน ไม่พอเคลียร์อีกแล้วเหรอ <laughs> ต้องมาเคลียร์อีกแล้วเหรอ เบื่อสุดๆ เครื่องประดับแล้วกัน เสียเวลาอีกแล้วนะ ก็ถือว่าดูๆไปครับ ID นี้ เงินมันยังไม่เหลือไง ยังไม่เหลือเยอะพอที่จะ เอามาสุ่มอะไรเล่นได้ ก็เลยต้องเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดพื้นฐานให้มันเต็มๆก่อน หลังจากนั้นก็ค่อย รอสักนาทีที่ 3แล้วกัน ใครไม่นั่นก็ข้ามไปเลย เดี๋ยว แปะไว้ให้ ใจดีครับ แปะไว้ให้ ว่าคลิปเริ่มนาทีที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ขี้เกียจพอสแก มันกี่ชิ้นวะ สัก30ชิ้นแล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับ ถุงมือหรือดาบเซเบอร์ก็ได้ ชอบหมดแหละ โอเค น่าจะเหลือพอละ40ที่ อยากได้ถุงมือ คือถ้าได้นี่มาเราจะได้ตัว อมตะมาอีกตัวหนึ่งอะ อมตะโดยไม่ต้อง มีเพื่อนบัฟให้ แล้วก็ดาบเซเบอร์ป่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้ว เรียกเซเบอร์ไปแล้ว อะไรอีก โอเค เริ่ม สูดลมหายใจลึกๆ คูปองก็มีเดี๋ยวเปิดคูปองแถมให้แล้วกัน5+1ครับ 5 รอบ 6 5 30 30 ชิ้นไป ยังไงก็5รอบครับ โอ้ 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 แต่5ดาวก็ โอ้ แต่เยอะแล้วว่ะ ยิ่งออกมาฟาร์มเกียร์เนี่ย5ดาวก็เบื่อแล้ว มาเหมือนเดิมเลย โอ้โห อ่ะ once more อีกสักครั้ง ฮ่า เราวะ โอ้โห แต่มือใหม่ก็น่าเปิดนะ จะบอกว่าเกียร์5ดาวเยอะดีออก4ดาวเลย โห สุดยอดเลยว่ะ <laughs> ไปต่อ ถอยไปทำใจ มาทีหน่อยเออ โอ้โห เออ ก็ยังดี โอ้ มาอีกแล้วอ่ะ 2ชิ้นเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ มันกากไงครับ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ อ่ะ แถมอีกที โอ้ย แย่ โอ้โห โอ้โห สุดยอด รอบสุดท้ายครับ จบไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง โอ้ กว่าจะมาครับ ดูออฟก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ก็ยังดี ต้าน skill สูงสุด 12.8 ครับ เกือบเต็ม HP ก็ 66 ได้ 56 ค่อนข้างสูง หลบ skill กลางๆครับ ก็ค่อนข้างสูง แต่ไม่สูงมาก มาอีกอันก็ได้นะ โอ้โห ไม่ใช่อันนี้สิ <laughs> ขอได้อื่นเว้ย โอ้ อันนี้โถ ไม่ได้จดไว้ด้วยซ้ำอะครับ หอกของเอสใช่ป่ะ เพิ่มตีให้สายเวท สายเวทจะตีแรงสุดๆเลยครับ ติด skill ก็ค่อนข้างสูงครับ ตีกายตักชิ้นนี้ดีนะ ใครจะใส่ให้สายเวทตีแรงๆอ่ะ 7 5 3 5 7 6 42 เพิ่ม 4 เท่าเหมือนกัน 4 เท่ากว่าๆเลยอ่ะ ชิ้นเดียว ถือว่าแรง โอเค ได้มา1ชิ้น ก็พึงพอใจครับ ต่อด้วย friend point เลยแล้วกัน อ่ะ เอาวันนี้ก่อน เปิดตัวได้ตัวเดียวเองว่ะ อยากได้ตัวไหน ไม่รู้ครับ กดไปกันนะ กดให้ดูเฉย <laughs> มีงี้ด้วย สุดยอด โอเคครับ เดือนนี้ก็จบไปอีกไอดีหนึ่งแล้ว หลังจากนี้ก็เก็บบี้ เอ้ย มาครับ ลิซ่า เอ๊ะ เหมือนผมกด save อะไรสักอย่างไว้แล้วลืม save แป๊บหนึ่ง ลืม save ภาพของรอยครับ มันก็ถือว่าได้แหละ แต่ก็ ID นี้มันไม่ต้องใช้ตัวนั้นอ่ะ มันมีตัวที่เก่งกว่าเยอะแยะเลยอ่ะ บางทีก็กดให้จบๆไปอย่างเงี้ยครับ แล้วอยู่ดีมันก็โผล่มา เอาเฮ้ย กูได้เมื่อไหร่วะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลย โอเคครับ เสร็จแล้ว ช่วงนี้ก็มานั่งทำไอ้ตรงนี้แหละครับ คือก็ถ้าทำเป็น master ได้ 5 บี้ต่อตัวไง 1 ครั้งได้ 5 บี้ต่อตัวก็นั่งทำไป ก็เห็นว่าอีกหลายๆอันจะไม่ได้ทำเลย ก็เลยทำ ที่ว่างก็เลยเหลือเยอะเลย เพราะตัวไหนที่ไม่เอาก็ลบทิ้งไปละไปบวกถุงไปของลอยก็2 ชิ้น เย้เย้เย้ ฮ่าสบายใจ ไอดีหลักได้ชิ้นเดียว ไม่อยากจะเทียบเท่าไหร่ ไอดีที่2ได้กี่ชิ้นวะ2 ชิ้น ไอดีที่3ก็คงจะได้3 ชิ้น อย่างนี้ได้หรือเปล่าวะ เล่นสัก ID ที่10เลย นี่แหละครับ โล่นี่เก็บไว้ก่อนครับ เผื่อมันจะกลับมา EVO ตรงสายได้เหมือนเดิม ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน ก็เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ต้าน skill 75.8 สูงมาก หลบ skill 5 54 ก็ยังดีครับ ใส่กระเป๋าไปด้วยก็เกิน100ชัวร์ๆเลือดอีก 3 เท่า 3.5 เท่า 3.4 3.5 เท่าบวกกันเองแล้วกัน แต่กระเป๋าก็ยังขาดอยู่ครับ มีแต่กระเป๋าเก่า เราอัปเกรดเต็มก่อนนี่แหละครับ อ่ะ เนี่ย 5B เก็บตรงนี้ครับ เราทำตัวพวกนี้เป็น master ได้เมื่อไหร่ก็ได้ 5B มือใหม่ว่างๆก็นั่งทำไปครับ แต่ถ้าคนเล่นหลายๆ ID ก็จะลำบากหน่อย เพราะมันจะสับสน <laughs> อะไรอีก Friend Point เปิดไปแล้ว อันนี้เปิดไป Collect เปิดไปแล้ว ลืมแล้วว่าเมื่อกี้จะบอกอยู่ พูดเรื่องอะไรวะ ลืม <laughs> เอ้ย ทำไมเซตทีมนี้ รู้สึกแก่ อัปเกรด นี่ครับ อัปเกรดเกือบเต็มแล้ว เหลือแค่2อย่างแล้วที่อัพไม่เต็ม พอผมอัพอันนี้เต็มเสร็จผมก็ไปอัพเกียร์เล่นได้เลยครับ ตีสักชิ้นละล้านนึงอ่ะ จะอยากได้เกียร์6ดาวกี่อันก็เก็บเงินไป ที่จริงเล่นด่านพิเศษ2รอบก็ได้แล้วล้านหนึ่ง เกียร์ก็มาฟาร์มเกียร์แบบที่ผมทำก็ได้ครับ ถือถ้าเลเวลขนาดนี้สบายแล้ว เอากี่ชิ้นก็ได้ ป้อมบ้านก็อาจจะไม่อัพก็ได้ครับ คือถ้ามันจะบ้านแตกมันก็แตกอะ ส่วนกิวก็รอประกาศนะครับ บอกทุกคลิปเลยมั้งเนี่ย ก็ยังไม่ได้ตี เมื่อคืนก็ลืมตี หลับป่วย โอเค แค่นี้กันครับ ก็เท่าที่เห็น ก็อวยพรให้ได้ถุงมือของรอยกันทุกคนเลยแล้วกัน ก็อยากให้ได้กันทุกคนแล้วนะ โอเค สวัสดี